โอ้สองตี้นะจ๊ะ
น่าหงุดหงิด อ้าว
อีกลงข้างล่างไปตี้หนึ่ง
ชิบหายเกมไปแล้วดิ มีเร็วมีเขาเราถึงก่อนเราถึงก่อนมีเราถึงก่อนแล้วปืน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอาเดี๋ยวก็โดน
สวย ตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกสองตัว
หมดไหม
โอ้ข้างบนโป่ง
มันค้างแบบ
อยู่หน้าพี่
มันค้างได้น่าเกลียดมากเลยพี่เล้งตามเมื่อกี้
นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงกระเช้า
โอเค แล้วพี่สองตัว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวละเหลือตัวเดียวละ
เจ็บแล้วพี่เข้าเลยเจ็บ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 
อยู่ตรงกระเช้าจ้าเหลือตัวเดียวร้อยโอเค
หมดตี้จ้า
ที่อยู่ดู
เก็บเลยเก็บของเลยครับผมเดี๋ยวผมไปลงในวงครับเก็บเลย
ชอบกล่องไหนผมเก็บก่อนนะพี่ บนหัวโดดมาแล้ว
แล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดไปนู่นแล้วโดดไปนู่นแล้วโดดไปนู่นแล้ว
ขนขึ้นไปขนขึ้นไป
บอกมาสิ
โดดไปไหนอะ
โดดมานี่โดดมานี่
อยู่ไป
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แตก
แตก
โอ้โหต่อหน้าต่อตา
ยิงยากชิบหายปืน
Cover me. Enemy eliminated.
อยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน
หมดตี้หมดแตกหมดแล้ว เอ้าดาวดาวดาว ผมกำลังยิงอยู่เลย <laughs> ใครชนเขาปิว
พี่ โทษ รถนะรถยังขับอยู่นะ
ไปพี่เข้าวง
Nearly done for.
รถจะแตกแล้วรถจะแตกแล้ว
แตก
สวย
อยู่หน้าพี่ตัวนึง
เฮ้ยสองตัวหรือเปล่าพี่นั่นน่ะ
Enemy eliminated.
วิ่งมานี่แล้วพี่วิ่งมานี่แล้วนี่สองตัวเลย
ตรงไหนพี่
สองตัวสองตัว
แตก
ปกตินะระวัง
ตัวหนึ่งนะ มีอีกตัวหนึ่งนะ
มาแล้วมาแล้วพี่ตีนี้มาตรงเขาละ มาละมาละ ระวังระวังเขาหลอยเขาวิ่งมาละระเบิดยางเขาน่าจะเข้าเมืองระวัง
น่าจะอยู่ด้วยกันนะระวัง
อยู่หลังกำแพงหลังกำแพง หลังกำแพงหลังกำแพง
อยู่นอกตัวนึง
หลังกำแพงนะอยู่หลังกำแพง
กำลังจะเข้ามา
นู่นตัวนึงนู่นโดนหนีโด
แตกหนึ่ง
นหาแล้ว
แตก อยู่ในโกดัง
นี่อยู่นอกโกดังสองตัว สองสามตัวสี่ตัวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันติดเอฟอ่ะที่ว่าจะให้กลับหลังอ่ะ แม่งเอ้ยตัวดีพี่ในโกดัง
มาทยอยมา
พวกกันเองทำไมในโก
มา
ในโกดังอีกตัวนึงนะพี่
หมด ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
อีกตัวนึง
หมดยังวะ ถูกป่ะ ก่อน ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
โอเค
ก่อนชุบก่อน
มาละ พี่ก๊อฟอีกแล้ว
หมดตี
เย
เฮ้ย้พี่ก๊อฟจะ โหดเกินนะเอ้ยของก่อนไหนกล่องหมีวะเนี่ย
เอาเลยพี่เอาก่อนเอาก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาเลยเอาเลย
อันนี้ของหมีแน่เลย
พี่ก๊อฟผมไม่อยากจะบอกเลยไอ้ผมโดดยัดเขาเมื่อกี้มันเดินใกล้เขาอ่ะมันติดที่ว่าสับหลังอ่ะแม่งชะงักไปทีนึง
ไม่ใช่วะ
โผล่ไปพี่
กระสุนผมหมดยังวะ ข้างหลังสองตัวอยู่ตรงรถเขียวพี่ ผมดูกล่อง
อ๋อ
พี่
วิ่งมาแล้วพี่
ไอ้ซ้ายพี่โผล่เจอเลยสองตัว ลาบูดลาบูดลาบูดบูดบู
ที่อื่นเข้านะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนพี่ปีนมาแล้ว
เออนี่ไงนี่ไงโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
เรียบร้อย
เอ๊
ทีนี้หมด
อ้าว
แป๊บนึงพี่ผมไปช่วยพี่ตีก่อนพี่ระวัง
เอาเลยเอาเลยเล่นก่อนเล่นก่อน ต้องมาหาผมแล้วสองตัว
The airdrop is coming.
นี่แหละนี่แหละลองขวาตัวนึง ขวาหลังหลังหลัง
Enemy eliminated.
มาแล้วพี่
มีหน้าหมีตัวนึง น่ะ อ๋อนี่นอนแน่เลย
หมดตี้
เป็นไงเรา
โอ้โหแล้วดูปืนพี่ไอ้เหี้ยแป้งสโคป
ไม่ถอยปืน
เกือบไปแล้วนะ
อยู่ในบ้านที่เดิม
เนี่ยตั๋วเครื่
โอเคพี่
โอเคครับโอเคโอเค
องบินเยอะซะด้วยวันนี้
ตรงนี้เคลียร์แล้วพี่
นี่ไป
เรือก่อแตก
โอ้จะตายแล้วเกาะแตกแล้ว
พี่อยู่ในบ้านนะ
ใจเย็นพี่ กำลังไปพี่
เลยยิงเลยมันจะตายแล้วอย่าให้มันขึ้นมา
Enemy eliminated.
ตาย สวยงาม
The airdrop is coming.
หมดยังพี่
ยังครับ
เอาเชี่ยวหายลงรถไม่ได้อีก้
แม่งเอ ย
โอ้ยไปไหนกันบอส ไปไหนกันอีกแล้วไปไหนกันอีกแล้วไปไหนกันอีกแล้วอายเพิ่งอย่าใจเย็นพ่อหนุ่ม
ครับชูผมได้ไหมพี่
เออเจอไม่หนีแม่งไม่ทัน
อ๋อไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยงั้น สวย
เดี๋ยวรอ
ตรงสะพานพี่ครับเฮ้ยตรงผมพี่ชูเพื่อนอยู่ เนี่ยกำลังมาแล้วพี่ยิงเลยยิงเลย สวย
โอ้โห คนเดียว คนเดียวสุดยอดนะพี่เนี่ย ที่เขาถามว่าใครใช้ก็คนนี้แหละ
สุดยอดพี่ ใช่คนนี้แหละพี่โปครับโป
หมายถึงอะไรโปรนะ
report ครับ report โป <laughs> ขอบคุณครับพี่ครับ
เก็บของผมเลยนะของผมมีไอ้นี่อยู่ ไอ้แม็กซ์ไนไอ้แม็กอะไรวะแม็กคน ทอง
The airdrop is coming.
พี่มีแล้วดิเดี๋ยวพี่เก็บไปให้
ทำไมวันนี้ตั๋วเครื่องบินผมมันเยอะจังวะเนี่ย
Enemy down.
เกือบไปนะเกือบไปนะ
Enemy eliminated.
Skill chip ready for upgrade.
หมดแล้วหมดไหม
หมดแล้วเหรอหมดยัง
ไม่รู้ โอ้นานาหมีสวยงามพระรามเก้า
Move here to get armor.
เข้าเลยเท่าไหร่
แตกอีกหนึ่งเข้า
สวย ดาวหนึ่ง ดาวสองพี่เข้าเลย ดาวสองเข้าเลย
นี่เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นะ
Enemy eliminated.
ยังคานอยู่ยังคานอยู่
มาละ
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
มันเหลือสองตัว
มาแล้วเด้อ อยู่ฝั่งนี้หมีฝั่งนี้ฝั่งนี้เราวิ่งก่อนมันวิ่งเข้าบ้านไปแล้วตัวนึง เข้าบ้านไปแล้วหมี
เจ็บเจ็บ
มีแถบ
ล่วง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 
อุ้ย
หมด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 
สวย
หมด
The dog tag.
สวย
ที่ผายแล้วหมีเอ้ยหมีขึ้นฮอเลย
ขึ้นไหน
Dog tags have been scanned successfully.
มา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 
ฮออยู่ไหน
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. The revived flight will arrive in 1 minute.
ปะวะ แข็งใจไว้หมี
แข็งอยู่พี่แต่มันเริ่มอ่อนแล้วพี่
มันแข็งแข็ง
มันเริ่มอ่อนแล้ว เริ่มอ่อนแล้วโอ้ย โอ้ยอ่อนแล้ว
ก็เก็บปืนกันหมด
นิดเดียว
พี่เลื่อนเลยหนึ่ง
Airdrop
ที่ไปมันที่ไปมันที่ไป
อีกไปหนึ่ง แต่บนหัวเราอะหนึ่งมาแน่
มาบนหัว เฮ้ยยังมากับเราหัว
อืม
ผมลงขวานะ
ๆหายแล้
เฮ้ยจ๋าไหนจ๋า
ว
เอายายปืนหาย ไม่มีช่วยด้วยเจอแล้ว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 
อืม
โอ้ยใครยิงหนู
First blood.
เขาโดดไปแล้วเขาโดดไปแล้ว
อยู่ข้างบน
กระโดดเข้านิวเคลียร์
อยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
เข้านิวเคลียร์ตัวหนึ่ง
ล้มหนึ่ง
Enemy down. Enemy eliminated.
อยู่ข้างบน
กำลังขึ้นไปพี่กำลังไปช่วย
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วตอนนั้นเจ็บนะ
ล้ม
Reloading. Cover me.
มีตัวหนึ่ง อุ้ยเจ็บแล้วพี่
Move here to get armor.
เจ็บแล้วช่วยหน่อย
ไหนมี
ตรงผม
Your teammate has been killed.
นึงนึงขอ บ้านเพื่อนนึง
Get the dog tag and help them return to the battle.
มีเท้าอยู่
อยู่นี่อยู่กับ พี่อยู่กับพี่แม่ตัวไอ้นี่ไม่
Your teammate is on the revived flight.
ไปอยู่นี่
Enjoy your trip.
เฮ้ยมากับผมสอง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มากับตัวหนึ่งเด้อ
โอเคสวย
RTX 4060
หมุนใหญ่หมุนใหญ่
ทำร้านอย่างเดียว
หมุนใหญ่หมุนใหญ่ หมุนทำไมหมุนทำไม
ไม่ให้จับเหรอ
The airdrop
ไม่ให้จับอ่ะ
กระสุนไม่มี ตัวโดดใหม่ลง มีตัวโดดใหม่ลงนะ
ตรงกล่องเดิม
Airdrop has been delivered.
เนี่ยเขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามอยู่เลย
ไอ้บอทเอ้ย
ไอ้ระเบิดไอ้ตัวน็อกตัวน็อก ตัวน็อกซ้ำให้แล้วพี่
ขอบคุณครับ
มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าพี่อยู่ข้างหน้า ผมมองไม่เห็นเลย
เอาดาว ดาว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 เข้าเลยเข้าเลย
กระตุกปะ
ผมก็กระตุกเดี๋ยวฝืนเล่นอยู่เนี่ย
Move here to get armor.
โอ้โหแม่งร้องน่า
บนเขา
ตี้
Teams left. Getting close to victory.
สวย
ร้องซะ
ผมกระตุกแค่ไหนผมยังฝืนเล่นนะ เปิดดาวเฉย เสร็จยังพี่ตี ร้องซะ
คนเหรอ
เอ้า
Your teammate has been killed.
Eliminated.
Get the
โอ้ยโดนใครชน
ขอโทษพี่โทษ โทษโทษโทษผมชน
เอา
มายี่
โอ้โหติดอะไรวะ
100 เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Enemy down.
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โดนไปแล้ว
นี่คือตัวตึงนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ในวงแล้วยิงเลย
สัญญา
ยิงก่อนได้เปรียบ
จะไม่ทิ้งกัน
ติดเลย
หายแล้วไม่มีปืน
หน้าลงก็
ใช่พี่หน้าผม
สวยเอาที่ชัด
First blood.
เขาไม่เลือดให้เราด้วย
นี่ไง
อยู่กับพี่เออ
ที่ผม
ไม่
สวยพี่
แต่มนุษยธรรมทำคนไม่มีปืน
ตีละมั้ง
เออก็แล้วทำไมเราำไมเล่าแล้วทำไมเล่าก็สับหน้าได้อะทำไมอะ
มนุษยธรรม
เออด่าเฉยเว้ยเอออะไรมนุษยธรรมทำคนไม่มีปืน
Get armor.
อะไร อะไรครับเนี่ย
Thanks.
ปกติหรือเปล่า น่าจะมากับ
มีคุณวันด้วยครับผมสวัสดีครับ
ตี้ของท็อป
ไม่มีเสียงเท้า หาย
Engaging the enemies.
บอทบอทบอท
Here to get armor.
ร้องดังดัง
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop.
โอ้โหไม่มีทองเลย
The airdrop is coming.
เขาบอก
อยู่หน้านี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
ไหนมา
Chip terminal
ดาว
Airdrop has been delivered.
หลังผมหน้านี้ตรงเรียบนี้
หมดตี้เอ้ยเราด้วย